สวัสดีครับนะผมว่าที่ร้อยตรียานบดินทร์อินเตชะ ผู้อำนวยการโรงเรียนถ้ำปินวิทยาคมครับ ในวันนี้ผมจะได้นำทุกท่านมารู้จักโรงเรียนถ้ำปินวิทยาคมครับ โรงเรียนถ้ำปินวิทยาคมเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบหก ครับ ในวันนี้นั้นผมจะได้นำทุกท่านนั้นไปดูการจัดการเรียนการสอนของคุณครู แล้วก็การเรียนของลูกๆนักเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายสัตนันท์ อัมพุทธครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาวุ่นหาค่ะ ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงกระจายในหลาย ๆ พื้นที่ ทำให้สถานศึกษาหลาย ๆ แห่งต้องปิดการเรียนการสอน และต้องเรียนออนไลน์ค่ะ
แต่ที่นี่โรงเรียนของผมยังเปิดทำการเรียนการสอนตามปกติ วันนี้ผมเลยอยากจะพาไปดูการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ
โรงเรียนถ้ำปินวิทยาคมนะคะ ในปัจจุบันเราจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติ หรือที่เรียกว่าออนไซต์นะคะ นักเรียนยังมาโรงเรียนตามปกติ แต่เรามีมาตรการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน จัดอย่างไรบ้าง ในชั้นเรียนของเรานะคะ เราก็จะจัดโต๊ะให้กับนักเรียน โดยมีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และที่สำคัญคือทุกเช้าเราจะมีกิจกรรมหน้าเสาธง เราก็จะประชาสัมพันธ์ และก็เน้นย้ำในเรื่องความปลอดภัย ในการรักษามาตรการเช่นนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยคอยสวมแมสอยู่ตลอดเวลานะคะ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ต้องมีการรักษาระยะห่าง social distancing ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมาตรการในการป้องกันของโรงเรียนของเรานะคะ
รู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบายใจค่ะ ที่โรงเรียนได้จัดมาตรการนี้ขึ้นเพื่อรักษาความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราที่เป็นโควิดค่ะ แบบมาเรียนตามปกติจะดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันเพราะว่าการเรียนแบบออนไลน์มันทำให้เราไม่ไม่เข้าใจ แล้วก็การเรียนแบบออนไลน์มันทำให้เราไม่ได้โฟกัสจดจ่อเกี่ยวกับสิ่งที่ครูสอนค่ะ
ในปัจจุบันนั้นโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะครับเรานั้นมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเรียนการสอนทั้งออนไซต์นะครับแล้วก็ออนไลน์นะครับเป็นอย่างดียิ่งนะครับคณะครูเรานั้นได้ได้เชิญ วิทยากรจาก ผู้มีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการสอนออนไลน์นะมาให้ความรู้กับคณะครูแล้วก็ได้มีการทดลองสอนการเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจาก ในจังหวัดพะเยาของเรานะครับยังไม่ได้มีการระบาดที่จะต้องมีการหยุดการเรียนเราก็มีการเรียนการสอนแบบออนไซต์อยู่หากวันใดวันหนึ่งมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและไม่สามารถควบคุมได้และ รัฐบาลทั้งกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือจังหวัดพะเยานั้น สั่งหยุดการเรียนและให้มีการเรียนแบบออนไลน์นั้นทางโรงเรียนของเรานั้นมีความพร้อมอย่างยิ่งครับที่จะจัดระบบการเรียนการสอนครับผม
แต่เมื่อมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์นะครับ ทางโรงเรียนก็ได้มีการเน้นย้ำนะครับให้เด็กๆนะครับ มีมาตรการรักษาระยะห่างนะครับ มีมาตรการรักษาการแพร่ระบาดของโรคอย่างอย่างเข้มข้นนะครับ ทั้งเรื่องของการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนนะครับ การล้างมือบ่อยๆนะครับ เราทำจุดล้างมือให้เด็กเป็นจำนวนมากนะครับ ให้เพียงพอต่อการใช้งานของนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับเรายังพยายามสร้างความตระหนักให้นักเรียนทุกคนนะครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเป็นการรับผิดชอบต่อตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นเป็นการรับผิดชอบต่อเพื่อนๆทุกคนในโรงเรียนด้วยนะครับ แล้วเราก็ได้เน้นย้ำนะครับให้เด็กๆทุกคนนะครับนำเอาวิธีปฏิบัติดังกล่าวนะครับจากโรงเรียนนะครับไปใช้กับที่บ้านไปใช้กับชุมชนด้วยครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันครับ
และนี่ก็คือมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนถ้ำปินวิทยาคมค่ะ